ต้นขวาเต้นหน้าเต้นหลังอีกแล้วอั่งเปามาคูณสิบหรือเปล่ามาสามแล้วมาสี่มาเจ็ดโอ้โหมาเจ็ดแล้วมาแปดมาแปดอีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งจัดมาโอ้โหอย่างนี้ก็เต็มกราฟเลยครับคูณสิบ
คำเตือน วิดีโอนี้จัดเพื่อความบันเทิงเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้มีอายุไม่เกิน สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำ
กราบสวัสดีนะวันนี้เราอยู่ในเกมเสือครับผมจัดทุนไปฮะสี่สองห้าเดี๋ยววันนี้เราจะมาจัดกันสักตาละยี่สิบนะครับผมแต่ก่อนอื่นชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งติ่งหูติ่งแมวคอมเมนต์กันเข้ามาเยอะเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับไปกันเลยครับผมวันนี้ฮะเอาแล้วครับผมพี่เสือของเราครับผมจัดถุงมาสามประทัดมาหนึ่งครับผมโอ้โหอะไรวายบวกมาหนึ่งประทัดมาสองอ่างเปามาหนึ่งครับผมพวงมาสามนะฮะตอนนี้วายบวกมาอีกหนึ่งครับผมโอ้โหบวกถาดไปก่อนเลยครับผมไม้แรกของเรานะฮะสองร้อยไปแล้วสามร้อยไปแล้วครับผมตึงๆเลยฮะสี่ร้อยไปแล้วฮะห้าร้อยไปแล้วครับผมโอ้โหทะลุไปหกร้อยนะฮะจัดไปครับผมแปดร้อยผมจัดไปฮะ เอาละฮะไม้แรกของเราจัดไปแปดร้อยนะพี่เสือของเราครับผมไปแล้วตอนนี้และยี่สิบไม่ได้การครับผมต้องขยับทันทีนะฮะตาละห้าสิบไปเลยครับผมจัดกันไปอย่างนี้ฮะต่อเนื่องกันไปรัวๆเลยฮะไปแล้วครับผมอือประทัดมาสองถุงมาสองส้มมาสามอืออังเปามาหนึ่งเอาจัดไปพี่เสืออ่าอังเปามาสามก่อนเลยครับผมตอนนี้ถุงมาสองส้มมาสองโอ้โหแล้วสั่นอย่างนี้พวงมาอย่างนี้ครับผมจัดมาคูณสิบหรือเปล่าครับผมคูณสิบไหมฮะพวงมาห้าแล้วพวงมาห้าพวงมาเจ็ดโอ้โหมาเจ็ดบวกวายบวกวายมาแปดนี่ครับผมโอ้โหไปนี่ครับเต็มกราฟไปเลยครับผมคูณสิบไปก่อนเลยฮะตอนนี้ไม้นี้โอ้โหจัดกันไปหกร้อยเจ็ดร้อยแปดร้อยไปแล้วครับผมเก้าร้อยทะลุหนึ่งพันไปแล้วฮะตอนนี้พันสี่พันห้าพันหกพันเจ็ดโอ้โหพันแปดจัดไปครับผมพันเก้าทะลุสองพันไปแล้วฮะรัวๆสองพันหนึ่งสองพันสองจัดกันไปครับผมสองพันสอง สองพันสี่โอ้โหสองพันห้ารัวๆสองพันหกไปดิครับผมรอเลยแล้วตอนนี้สองพันเจ็ด สามพัน สามพันไปแล้วโอ้โหสี่พัน ห้าพันโอ้โหหมื่นสองห้าร้อยไปเลยครับผมไม้นี้ครับผมตึงจะจัดจัดตึงๆครับพี่เสือของเราฮะไปแล้วครับผมต่อเนื่องมาอย่างนี้ฮะไม้สองก็จัดไปหมื่นกว่าแล้วฮะตอนนี้ไปแล้วฮะละห้าสิบอยู่ไม่ได้ครับผมอยู่ไม่ได้แล้วฮะตอนนี้ต้องจัดไปครับผมตาละสองร้อยไปเลยฮะ รัวๆไปเลยครับผมรัวๆไปเลยพี่เสือของเรารัวไปเลยส้มมาหกถาดมาสองถาดมาสองอ่างเปามาหนึ่งถุงมาสี่โอ้โหเอาแล้วส้มก็มาหกครับผมจัดกันไปอย่างนี้ถุงมาวายมาอีกโอ้โหวายบวกมาหนึ่งวายบวกมาอีกหนึ่งจัดไปส้มมาสองประทัดมาหนึ่งเอาแล้วตอนนี้ไปครับรัวๆพวงมาสามพวงมาสองส้มมาสามจัดไปมองอีกแล้วพี่เสือพี่เสือมองอีกแล้วจัดไปอย่างนี้โอ้โหถาดมาสี่ถาดมาสี่โอ้โหประทัดมาสี่อ่างเปามาหรือเปล่าอ่างเปาไม่มาอ่างเปามาหนึ่งก่อนเลยฮะประทัดมาสี่ครับผมจัดกันมาอย่างนี้รัวๆส้มมาประทัดมีไปครับผมโอ้โหส้มจัดมาสามก่อนร้อยยี่จุดศูนย์ศูนย์ไปก่อนไปแล้วตอนนี้รัวๆยาวๆรัวๆยาวๆไปก่อนเอาฮะทำหน้าเจออีกแล้วงอนงอนอีกแล้วงอนอีกแล้วไม่ต้องงอนครับผมพี่เสือของเรานะจัดมาอย่างนี้ไปครับผมอ่างเปามาสองครับไม่ต้องงอนนะพี่เสือของเราจัดมาส้มมาห้าก่อนเลยโอ้โหสองสี่ศูนย์คูณ จุดศูนย์ศูนย์ไปก่อนเลยครับผมเอาแล้วตอนนี้ไปดิครับยาวๆโอ้โหแล้ววายบวกมาจัดมาหนึ่งมาสองร้อยยี่จุดศูนย์ศูนย์ไปก่อนครับผมเอาแล้วตอนนี้ไปดิครับตึงๆกันเลยฮะตึงๆกันเลยครับผมโอ้โหบวกมา เก้าพันสองร้อย แล้ว เก้าพันสองร้อย ถาดก็มาอั่งเปาก็มีส้มจัดมาอีกสี่โอ้โห เอาแล้วครับผมอั่งเปามาสามวายมาหนึ่งวายมาหนึ่งส้มมาสี่ถุงมาหนึ่งเอาแล้วครับผมตอนนี้ไปครับรัวๆพี่เสือยิ้มอีกแล้วยิ้มหวานอีกแล้วจัดไปส้มมาสามส้มมาสามอือหือ เอาละครับตอนนี้ไปครับผมประทัดก็มาส้มก็มามาห้าจัดกันไปเลยฮะส้มมาห้าแล้วสั่นอย่างนี้ประทัดมาจะเต็มคาราเบลหรือเปล่าโอ้โหจัดกันมาอย่างนี้ครับผมโอ้โหเอาละฮะคูณสิบหรือเปล่าฮะคูณสิบหรือเปล่าประทัดมาแล้วมาแล้วจัดมาอย่างนี้มาแล้วโอ้โหมาแล้วครับผมจัดมาโอ้โหไม่เต็มครับผมไม่เต็มกราฟนะครับผมโอ้โหแปดร้อยจุดศูนย์ศูนย์ไปก่อนไปแล้วฮะตอนนี้รัวๆวายมาหนึ่งเอาแล้วครับมาครับต่อเนื่องกันไปเลยยาวๆฮะส้มมาสามส้มมาสามอาประทัดมาสามโอ้โหเอาแล้วตอนนี้ไปครับประทัดมาจัดไปรัวๆรัวๆเลยพี่เสือของเราจัดไปอั่งเปามาหนึ่งมาสองโอ้โหส้มมาจดจดจ้องจ้องอีกแล้วสั่นอีกแล้วทำหน้างงอีกแล้วเต้นซ้ายเต้นขวาเต้นหน้าเต้นหลังอีกแล้วอั่งเปามาคูณสิบหรือเปล่ามาสามแล้วมาสี่มาเจ็ดโอ้โหมาเจ็ดแล้วมาแปดมาแปดอีกดอกหนึ่งอีกดอกหนึ่งจัดมาโอ้โหอย่างนี้ก็เต็มกราฟกันครับคูณสิบไปก่อนเลยพันหกโอ้โห ไปดิฮะพันหกพันหกไปแล้วโอ้โหสามพันไปแล้วฮะสามพันสี่พันห้าพันไปแล้วครับผมโอ้โหหกพันหกพันทะลุเจ็ดพันไปแล้วเจ็ดพันทะลุทะลวงไปเลยทะลุทะลวงไปเลยโอ้โหแปดพันไปแล้วอือแปดพันเก้าพันโอ้โหหมื่นหนึ่งหมื่นหนึ่งจัดไปหมื่นหนึ่งครับผมโอ้โหหมื่นหนึ่งเอาละทะลุทะลวงกันไปเลยโอ้โห หมื่นสี่โอ้โหจัดไปหมื่นหกครับผมไม้นี่ฮะจัดไปหมื่นหกครับผมโอ้โหเอาละฮะตอนนี้ไปดิครับอือหือตึงจะจัดครับวันนี้ฮะบวกมาสองหมื่นสองครับผมต้องขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ